สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมา Review คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ด อ่าเป็น Carnival X Loga นะครับผมตัวนี้ เป็น Carnival นะครับร่วมมือกับแบรนด์ Loga นะครับ Gaming Gear ระดับโปรเป็นไงเจ้ากล่องตัวนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไป unbox นะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับไปไปลุยเลยครับ โอเคครับนี่ฮะ เราเริ่มจากการ unbox กล่องก่อนนะครับ เปิดมาก็จะเจอหน้าตาคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะมีเขียนบอกสเปคคีย์บอร์ดอยู่ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เอ่อ layer แบบผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะ เป็นไซส์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกี้ข้างกล่องมีเขียนบอกอยู่นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ รองรับระบบ Wireless นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ พี ซี ครับ Mac PlayStation ไฟว์ นะครับ iOS ก็ได้นะครับ และ Android ก็ได้ครับเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ สามารถใช้งานแบบต่อ ยู เอส บี หรือจะเป็น Bluetooth ได้หมดเลยครับ แล้วก็สวิตช์คีย์บอร์ดตัวนี้ครับ จะเป็น Gateron Brown Switch นะครับ เคสนี่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม แล้วก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนี่สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันท้ายคลิปนะครับ เรื่องไฟนะครับ นี่ก็จะมีบอกวิธีการ กดปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ว่า ปรับยังไงอะไรยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องที่เก็บพวกสายเคเบิลนะครับ นี่ฮะ ต้องบอกว่าสายเคเบิลนี่เป็นสายคอยเคเบิลด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับสายเคเบิลครับ ก็ สวยงามครับสายเอาไว้แบบใครที่แบบว่าชอบจัดโต๊ะคอมก็น่าจะเห็นว่าสายอย่างนี้คือ มันเอามาวางหลังคีย์บอร์ดแล้วโต๊ะแบบสวยๆแล้วมันสวยนะครับ อันนี้เป็นตัวดึง keycap นะครับ ตัวดึงสวิตช์ด้วยก็ลืมบอกว่าเป็น hot swap นะครับ สามารถ เปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ ตามสวิตช์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็สวิตช์ที่มากับคีย์บอร์ดเนี่ย lube มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ น่าจะถูกใจสำหรับสาย custom คีย์บอร์ดเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น keycap นะครับที่แถมมานะครับ สามารถ ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะที่เป็นตัวเอ่อ Carnival นะครับ เป็นอักษร Carnival เตรียมมาให้ในกล่องเรียบร้อยครับ สวยงามเลยครับผมนี้ โอเค ต่อไป เราจะ เอาคีย์บอร์ดออกมาจากถุงก่อนนะนี่ครับ สวยงามไหมครับผม เนี่ยสวยๆเลยครับ อ๋อแล้วก็เขาบอกว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้สำหรับสายที่แบบชอบเอาคนที่เอาคีย์บอร์ดไป mod เปลี่ยนแผ่นโฟมเปลี่ยนสวิตช์อะไรก็ ยังไม่หลุดประกันนะครับประกันเจ้าตัวนี้ประกันศูนย์ให้เวลาหนึ่งปีนะครับก็เหลือเฟือเลยครับ เงียบเฉียบๆเลย เรียบร้อยครับ โอเคต่อไป ถึงเวลาฟังเสียงของคีย์บอร์ดนะครับความงามนะครับตอนนี้เสียบต่อสาย ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับดูไฟครับแล้วก็เสียงลองฟังกันเลยครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ Review นะครับเจ้า Carnival Loga ตัวนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ หาซื้อได้แล้วนะครับมีทาง Loga โดยตรงก็มีนะครับหรือว่าในเว็บไซต์ Carnival บี เค เค ก็มีเช่นกันนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ